วาดมือแบบง่ายๆ โดยเริ่มจากนิ้วโป้งก่อน แล้วก็ลากเป็นฝ่ามือแบบเป็นเส้นปะไว้นะ เราจะวาดนิ้วมือ4นิ้วมาชิดกับเส้นของฝ่ามือเลยนะ โดยสังเกตว่านิ้วก้อยให้เล็กที่สุดคน
สวัสดีค่ะทุก
วันนี้เราจะมาวาดรูปแม่ลูกน่ารักน่ารักกันอีกคู่นะคะ ตานี่วางวงกลมให้เอียงเฉียงขึ้นนะคะ แล้วก็วาดขนตาหนาๆ เลยตาออกมาทางตาซ้ายเลยทางด้านซ้าย ตาขวาเลยมาทางด้านขวานะ วาดจมูกเอียงทางด้านซ้ายต่ำกว่าตาเล็กน้อย แล้ววาดปากตามลงมา ภาพนี้จะวาดยากนิดหน่อยนะคะ นักเรียนต้องกะดีๆ รับรองออกมาน่ารักแน่นอน วาดขนตา3เส้นตรงปลายของตานะ วัดจากจมูกปากจุดไว้เป็นคาง ขีดรูปหน้าติดกับตาด้านซ้าย หยุดไว้ระดับจมูก แล้วเอียงลงมาหยุดที่คางที่เราจุดไว้แล้ว ลากขึ้นไปอีกข้างเป็นรูปหน้านะ วาดคิ้วทั้งสองข้างโดยกะขนาดจากตาที่เสร็จแล้วนะ เริ่มวาดผมลากลงมาแล้วงอนิดๆนะ ให้มันอยู่ใกล้ๆกับคิ้วด้านซ้าย แล้วก็วาดผมที่อยู่ทางด้านซ้ายก่อนเลย วาดผมทางด้านขวากันต่อนะ โดยลากเส้นลงมาหยุดตรงบริเวณใกล้ๆตาด้านขวา เสร็จแล้วค่อยมาวาดผมที่อยู่ตรงกลางต่อ ตรงนี้ไม่ค่อยยากแล้วค่อยๆวาดตามคุณครูไปนะคะ วาดผมด้านข้างใบหน้ายาวลงมานะ ทั้งสองข้างเลย นักเรียนที่มาฝึกวาดคุณครูแนะนำให้วาดเบาๆก่อนนะคะ ไม่ต้องวาดเข้มๆเหมือนครูนะ ครูภรวาดเข้มๆเพราะอยากให้นักเรียนเห็นชัดๆ ปกติครูภรก็ไม่ได้วาดเข้มๆแบบนี้นะ เก็บรายละเอียดตาโดยวาดวงแสงไฮไลท์ไว้ด้านบน แล้วก็วาดรูม่านตาไว้ตรงกลาง ระบายให้เข้มนะคะ จากนั้นแรงเงาสีเทาอ่อนๆด้านบนของตาเว้นตรงแสงไฮไลท์ไว้ แล้วก็เว้นด้านล่างไว้เลยนะ คลิปนี้จะมีการระบายสีไม้ด้วยนะคะ แต่ต้องเป็นอีกคลิปหนึ่งนะ เพราะว่าคลิปร่างภาพก็ยาวมากแล้ว นักเรียนที่สนใจกดติดตามไว้เลยนะ เดี๋ยวจะหาคลิปครูไม่เจอกำหนดจุดไว้ด้านข้างของศีรษะระดับคิ้ว จากนั้น วัดขนาดจากคิ้วถึงคางยกขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งให้เท่ากันและติ๊กไว้ด้านบนนะ ลากเส้นศีรษะให้โค้งแบบกว้างๆหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวหัวจะแหลม ค่อยๆโค้งลงมาที่เส้นที่เรากำหนดไว้ แล้วก็ลากลงมาเป็นผมหยุดไว้ก่อน วาดให้คุณแม่ใส่ที่คาดผมนะ โค้งๆนิดนึง แล้วก็หยุดไว้ก่อน ตรงนี้นักเรียนต้องร่างเบาๆก่อนนะคะ คุณครูจะมีวาดลบๆอยู่นิดหน่อย ตอนวาดถ้าวาดไม่ถนัดก็หมุนกระดาษช่วยได้นะ ตอนนี้ต้องสังเกตดีๆนะ เพราะว่ากะยากมาก ดูจากตาของคุณแม่ลงมานะ แล้วก็ประมาณระดับของผมนะคะ วาดวงรีเอียงๆ แล้วก็เฉียงลงมาทางขวานะคะ ทำเป็นตาของลูก ตรงนี้ต้องกะให้ดีๆเลยนะ ร่างเบาๆนะคะ เพราะว่าคุณครูก็ยังวาดตาไม่เท่ากัน เดี๋ยวจะกลับมาแต่งอีกครั้งหนึ่ง กำหนดแสงไฮไลท์แล้วก็รูม่านตาไว้ก่อน วาดจมูกชิดกับตาด้านซ้ายต่ำกว่าตาเล็กน้อย วาดปากตามลงมาเลย เป็นรอยยิ้มที่น่ารักมากๆ แต่งตาอีกข้างให้เท่ากันมากขึ้น วัดจากจมูกปากลงมาแล้วก็ขีดเป็นคางไว้นะ ขีดรูปหน้าให้ชิดกับตาด้านซ้าย วาดรูปหน้าของเด็กให้คางมนๆหน่อย วันนี้อย่างที่บอกนะ เราจะมาวาดรูปของเด็กผู้ชายกัน คราวที่แล้วคุณครูทำคลิปวาดรูปเด็กผู้หญิงไปแล้วนะ นักเรียนมาดูแล้วก็ฝึกวาดตามกันเยอะมากๆ วันนี้ก็มาฝึกวาดแบบเด็กผู้ชายกันบ้างนะ เป็นอีก action หนึ่งเลย ตอนวาดผมสังเกตให้อยู่ในระดับของคิ้วนะ จากนั้นวัดจากตาถึงคางยกขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ติ๊กไว้ด้านบนนะ เป็นระดับของศีรษะด้านบน กำหนดจุดเอียงๆใกล้ๆกับตาด้านซ้าย แล้ววาดศีรษะโค้งลงมา กำหนดจุดตรงใบหูแล้วก็วาดศีรษะโค้งลงมาอีกข้าง เสร็จแล้วมาเก็บรายละเอียดผมเพิ่มกันได้เลย วาดคอของคุณแม่โดยกำหนดจุดจากคางลงมา จากนั้นนักเรียนต้องร่างเบาๆนะ ตรงนี้ต้องกะให้ดี ดูให้ใกล้เคียงกับคุณครูนะ วาดแขนของคุณแม่ลงมา แล้วก็ตรงส่วนของมือเนี่ย ถ้าสังเกตดีๆจะอยู่แนวเดียวกับหูของคุณแม่นะ วาดเป็นนิ้ว4นิ้วก่อน แล้วก็วาดขอบของหนังสือ จากนั้นก็วาดนิ้วโป้งอ้อมไปจับด้านหน้า วาดเส้นตรงขนานกัน2เส้นเป็นสันหนังสือ ลองสังเกตดีๆนะว่าสันหนังสือจะอยู่เส้นตรงเดียวกับตาด้านซ้ายของคุณแม่ วาดปกหนังสืออีกข้างแล้วค่อยวาดนิ้วมือ รูปนี้กะยากมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครวาดถึงจุดนี้ได้เนี่ย เก่งมากๆเลย เพราะว่าถ้ากำหนดผิดแขนคุณแม่จะยาวมากเกินไป ต่อจากนี้ก็จะไม่ค่อยยากแล้วนะ ค่อยๆสังเกตวาดตามคุณครูไปได้เลย รูปนี้จะเป็นรูปที่วาดยากกว่ารูปที่แล้วมากเลย นอกจากมีคุณแม่คุณลูกที่วาดเต็มตัวแล้ว ยังมีสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักอีกหนึ่งตัวด้วยนะ นักเรียนมาคอยตามดูกันว่าน้องเลี้ยงสัตว์อะไร เริ่มจากใบหน้าวาดออกมาเป็นแขนนะ แล้วก็หยุดไว้เป็นข้อศอกงอพับขึ้น จากนั้นวาดเป็นแขนเสื้องอตามลงมา ตรงลำตัวคุณครูวาดอ้วนไปหน่อยเดี๋ยวจะมาแก้นะ แล้วก็มาวาดมือกันต่อ อ้าวลืมวาดหู เดี๋ยวลองวาดหูให้ระดับเท่ากับหูอีกข้างด้วยล่ะ วาดมือแบบง่ายๆ โดยเริ่มจากนิ้วโป้งก่อน แล้วก็ลากเป็นฝ่ามือแบบเป็นเส้นปะไว้นะ เราจะวาดนิ้วมือ4นิ้วมาชิดกับเส้นของฝ่ามือเลยนะ โดยสังเกตว่านิ้วก้อยให้เล็กที่สุด ว้าว เป็นไงคะ วาดมือกันได้หรือเปล่า ถ้าวาดได้ ตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมากๆเลย เสร็จแล้วมาวาดส่วนขากางเกงและขาของน้องกันต่อเลย นักเรียนที่ชอบวาดรูป อยากวาดรูปแบบช้าๆ แล้วก็มีขึ้นโครงสร้าง ไปตามวาดรูปกับคุณครูได้ในช่อง YouTube ครูภรสอนศิลปะนะ คุณครูมีสอนวาดอนิเมะดังๆไว้เยอะเลย นักเรียนลองไปหาดูนะ ไม่แน่อาจจะเจอตัวละครที่เราชอบและคุณครูวาดไว้แล้ว สอนวาดแบบละเอียดรับรองได้ประโยชน์แน่นอน ตรงทรงผมของคุณแม่นักเรียนอยากให้คุณแม่ผมยาวกว่านี้หรือผมสั้นเนี่ย นักเรียนออกแบบใหม่ได้เลยนะ มาลบแขนข้างนี้เปลี่ยนท่ากันหน่อย เอาเป็นท่ายกมือขึ้นทั้งสองข้างแล้วกัน ดูจากภาพแล้วก็คงจะคุยเรื่องราวเกี่ยวกับหนังสือที่คุณแม่ถืออยู่แน่นอน นักเรียนลองใส่ชื่อบนหน้าปกของหนังสือดูนะคะ ว่าหนังสือเล่มนี้คุณแม่คุณลูกกำลังดูเรื่องอะไรอยู่ หรือจะลองคอมเมนต์มาบอกคุณครูก็ได้นะ ส่วนนักเรียนที่อยากจะมาเรียนศิลปะกับครูภรโดยตรง ครูภรสอนอยู่ที่เมเจอร์ปิ่นเกล้าชั้น 2 เปิดสอนศิลปะเด็ก วาดการ์ตูน วาดภาพเหมือน และมีสอนออกแบบด้วยนะ ครูภรเป็นคนสอนเองทุกรอบเลย ติดต่อสอบถามค่าเรียนและรอบเรียนได้ตามช่องทางนี้เลยนะ มาฝึกวาดในส่วนของเท้ากันต่อนะ คุณครูไม่อยากวาดนิ้วเท้าให้สวมถุงเท้าแทนละกัน วาดเส้นโค้งๆแทนถุงเท้านะ เท้าอีกข้างมีการลบอยู่หลายครั้งก็เลยเป็นรอยสกปรกเลย เนื่องจากคุณครูใช้ดินสอดำแบบ EE ร่างภาพ เวลาลบก็เลยลบไม่ค่อยออก วาดเส้นขากางเกงอ้อมไปด้านหลังนะ แล้วก็แรงเงาไว้เบาๆ ต่อไปเราจะมาวาดส่วนของขาคุณแม่นะ ให้คุณแม่กำลังคุกเข่าอยู่ แล้วลูกก็กำลังนั่งตัก พยายามวาดให้สมส่วนนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นโครงสร้าง ตำแหน่งมันอาจจะคลาดเคลื่อน นักเรียนเลยต้องวาดเบาๆไว้ก่อน พอวาดเสร็จระบายสีเสร็จแล้วค่อยตัดเส้นเข้มๆนะ เดี๋ยวลบส่วนของผมคุณแม่ออกนิดหน่อย ตอนแรกเรายังกะไม่ถูกก็เลยวาดยาวไปหน่อย ตอนนี้คู่คุณแม่ลูกคุณครูก็วาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวมาวาดองค์ประกอบข้างๆกัน อ้าวคุณครูลืมกดอัดอีกแล้ว วาดพระจันทร์กับดาวเสร็จไปแล้ว เดี๋ยวคุณครูวาดให้ดูอีกครั้งนะ วาดตัว C โค้งๆแล้วก็ติ๊กตรงกลางตัว C ไว้นะ ให้เส้นตรงกลางดูอ้วนๆหน่อยนะ เพราะนักเรียนชอบวาดพระจันทร์ออกมาผอมๆกัน โอเค วาดพระจันทร์เสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูจะมาวาดดาวอีกครั้ง เมื่อสักครู่ลืมกดอัด ดีนะหันมาดูตรงจอ เลยเห็นว่าลืม ไม่อย่างนั้นคงวาดเสร็จไปทั้งภาพมากกว่านี้แน่ ต่อไปเราจะวาดสัตว์เลี้ยงที่น่ารักกันนะ เริ่มโค้งจากหน้าผากแล้วก็ลงมาแอ่นๆที่จมูกนิดหน่อย วาดตาไม่ต้องยาวนัก อยู่ใกล้ๆกับเส้นขอบหน้าเลยนะ วาดหูแหลมๆ ทีนี้นักเรียนก็น่าจะดูออกแล้วนะ น้องคือลูกแมวที่น่ารักแล้วขี้อ้อนสุดๆเลย ใครวาดตาน้องแมวแล้วดูเจ้าเล่ห์ให้วาดตาเป็นกลมๆแทนไปเลยนะ น้องก็จะน่ารักไปอีกแบบ คุณครูวาดเป็นน้องแมวนั่งหันข้างคอยอยู่ใกล้ๆ น่ารักและดูขี้อ้อนแบบสุดๆ คลิปนี้ก็วาดใกล้เสร็จแล้วนะ เป็นคลิปที่ยาวมากๆเลย เพราะว่ามีรายละเอียดเยอะมากๆ ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะที่ตามดูจนถึงตอนนี้เลย ไหนคุณครูขอดูหน่อยซิว่า ใครยังอยู่ดูถึงตอนนี้บ้าง ใครดูจบจนถึงตอนนี้ ช่วยพิมพ์ข้อความว่าเมี้ยวเมี้ยวส่งมาให้คุณครูหน่อยนะ คลิปหน้าคุณครูจะมาระบายสีภาพนี้ให้ดู แล้วเจอกันนะทุกคน บ๊ายบาย